อาถรรพ์เพชรซาอุ คำสาปสีน้ำเงิน บทที่หนึ่ง ปฐมบทแห่งความโลภ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ กรุงริยาด ซาอุดิอาระเบีย ท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทราย ในรั้วรอบขอบชิดของพระราชวังเจ้าชายไฟซาลบินฟาฮัด ซึ่งได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา แต่กลับมีจุดบอดเล็กๆ ที่ไม่มีใครคาดคิด จุดบอดนั้นคือนายเกรียงไกรเตชะโม่ง แรงงานไทยตัวเล็กๆ จากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ที่ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด เกรียงไกรไม่ใช่โจรอาชีพ แต่เขาเป็นนักพนันที่กำลังร้อนเงิน และเขาเป็นคนช่างสังเกต เขาพบว่าเจ้าชายและเจ้าหญิงมักวางเครื่องประดับล้ำค่าทิ้งไว้ตามหัวเตียง ตามตู้โชว์ โดยไม่ล็อกกุญแจ และที่สำคัญ เจ้าชายไฟซาลและครอบครัว มีกำหนดการจะเสด็จไปพักผ่อนต่างประเทศเป็นเวลานาน ปล่อยให้วังมีเพียงเวรยามเฝ้าอยู่ภายนอกเท่านั้น ปฏิบัติการโจรกรรมบรรลือโลกเริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบ เกรียงไกรใช้เวลาหลายคืน แอบลักลอบเข้าไปในห้องนอนเจ้าหญิง เขาไม่ได้หยิบไปแค่ชิ้นสองชิ้น แต่เขาใช้เทปกาว แปะที่นิ้วมือเพื่อจิ้มเก็บเพชรเม็ดเล็กๆ ที่ร่วงหล่นตามพรม และกวาดเครื่องประดับชิ้นใหญ่ลงถุงเครื่องดูดฝุ่น เพื่อตบตาเวรยามขาออก เขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนได้น้ำหนักของกลางรวมถึง เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ในกองสมบัตินั้นมีสร้อยคอ แหวน นาฬิกาฝังเพชร ทับทิม มรกต และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาหยิบติดมือมาโดยไม่รู้มูลค่า คือ Blue Diamond เพชรสีน้ำเงินขนาด ห้าสิบ กะรัต หนึ่งในเพชรที่หายากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นสมบัติประจำตระกูลที่ราชวงศ์ซาอุหวงแหนที่สุด เกรียงไกรลำเลียงของทั้งหมดกลับประเทศไทยด้วยวิธีที่บ้าระห่ำ เขาปะปนเพชรไปกับเสื้อผ้าใช้แล้ว ยัดใส่ลังผงซักฟอก ลังกระดาษพัสดุ และส่งผ่านบริษัทขนส่งสินค้าทางอากาศ หรือคาร์โก้ โดยระบุหน้ากล่องว่าเป็นของใช้ส่วนตัว ด่านศุลกากรที่สนามบินดอนเมืองในขณะนั้น เมื่อเห็นว่าเป็นของใช้แรงงานสภาพเก่าๆ จึงปล่อยผ่านโดยไม่ได้ตรวจค้นอย่างละเอียด บทที่สอง การกระจายของในตลาดมืด ปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ จังหวัดลำปาง ประเทศไทย เมื่อพัสดุมาถึงบ้านที่อำเภอเถิน เกรียงไกรกลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว แต่ด้วยความไม่รู้ราคากลางของอัญมณีโลกเลย เขาเริ่มนำเพชรออกมาขายอย่างคนใจป้ำ เขาเทขายสร้อยเพชรแท้เส้นละหลักแสน ในราคาเพียง ห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาท ให้กับชาวบ้าน แผงพระ และร้านทองในจังหวัดลำปางและแพร่ ข่าวลือเรื่องคนงานไทยขนเพชรกลับมาเทขายถูกๆ แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในวงการพ่อค้าพลอย ข่าวนี้ลอยไปเข้าหูนายสันติศรีธนขันธ์ เสี่ยเจ้าของร้านเพชรชื่อดังย่านบ้านหมอจังหวัดกรุงเทพ สันติเป็นคนตาถึง ทันทีที่เห็นของ เขาดูออกทันทีว่านี่ไม่ใช่เพชรลิเก แต่มันคือเครื่องเพชรชั้นสูงจากตะวันออกกลาง สันติรีบเดินทางขึ้นเหนือไปพบเกรียงไกร และทำการกวาดซื้อเพชรล็อตใหญ่ที่สุด รวมถึงเชื่อว่า บลูไดมอนด์ก็ติดมือสันติไปในช่วงเวลานี้ด้วย ในราคาที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพื่อนำมาแกะเรือนเก่าออก เจียระไนใหม่ และทำปลอกใหม่เพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าไฮโซ และคุณหญิงคุณนายในกรุงเทพ บทที่สาม การจับกุมปาหีและเพชรที่หายไป มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ จุดเริ่มต้นความร้าวฉาน เมื่อเจ้าชายไฟซานกลับวัง ความจริงก็ปรากฏ แทบช็อกเมื่อพบว่าตู้เซฟว่างเปล่า ทางการซาอุสืบทราบทันทีว่าเป็นฝีมือคนงานไทย จึงประสานมายังพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์ อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น ซึ่งมอบหมายให้พลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ยศขณะนั้นคือผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ มือปราบฉายาสิงห์เหนือเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ ทีมของชลอบุกไปถึงบ้านเกรียงไกรที่ลำปางอย่างรวดเร็ว เกรียงไกรถูกจับกุมและยอมจำนน เขาพาตำรวจไปขุดของกลางที่ฝังดินไว้หลังบ้านและตามป่ากล้วย ของกลางจำนวนมหาศาลถูกขุดขึ้นมาโชว์สื่อมวลชน ดูเหมือนคดีจะจบลงอย่างสวยงาม งานเลี้ยงฉลองความหายนะ กรมตำรวจจัดแถลงข่าวใหญ่โต เตรียมส่งมอบของกลางคืนซาอุ แต่ในเบื้องหลังนั้นมีเรื่องเล่ากันว่า ของกลางไม่ได้ถูกเก็บรักษาในห้องขังตลอดเวลา แต่มันถูกนำมาวางเรียงรายบนโต๊ะยาวในห้องประชุมลับ และมีการเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ และคุณนายภริยานายพลหลายท่านเข้ามาชมความงาม มีการหยิบจับลองสวมใส่ และในช่วงเวลานี้เองที่เชื่อกันว่าการสับเปลี่ยนได้เกิดขึ้น เพชรแท้ถูกหยิบออก เพชรปลอมจากย่านบ้านหมอถูกนำมาวางแทน เมื่อพลตำรวจโทชลอเดินทางนำหีบสมบัติไปคืนที่ซาอุ ทางการซาอุทำการตรวจสอบและพบความจริงที่น่าตกใจ ของที่คืนมาไม่ถึงครึ่งของที่หายไป ในจำนวนที่คืนมากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของปลอม บลูไดมอนด์ไม่อยู่ในนั้น บทที่สี่ เลือดนองทางการทูต กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ ซาอุดิอาระเบียรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่ พวกเขาไม่เชื่อน้ำยาตำรวจไทยอีกต่อไป และเชื่อว่างานนี้มีคนในเครื่องแบบเกี่ยวข้อง จึงส่งเจ้าหน้าที่ของตนเองเข้ามาปฏิบัติการลับ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นักการทูตซาอุคนที่สามถูกลอบยิงเสียชีวิตที่สีลม หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นกลางวันแสกๆ นักการทูตซาอุอีกสองคนถูกมือปืนลอบยิงเสียชีวิตที่ย่านยานนาวาและทุ่งมหาเมฆ การสังหารเป็นไปอย่างมืออาชีพ ยิงจุดตายและหนีไปอย่างไร้ร่องรอย คดีนี้ยังจับใครไม่ได้จนถึงปัจจุบัน ความตายยังไม่หยุดเท่านั้น เมื่อนายมูฮัมหมัดอัลรุไวลี นักธุรกิจเชื้อพระวงศ์ซาอุ ผู้มีบทบาทสำคัญในการตามสืบเรื่องเพชรบลูไดมอนด์ และเขากำลังเข้าใกล้ความจริงว่าใครเป็นคนถือเพชรเม็ดนั้นอยู่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ อัลรุไวลี่ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ดักอุ้มตัวไปจากหน้าร้านอาหาร เชื่อกันว่าเขาถูกนำตัวไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่ง เพื่อรีดข้อมูล แต่การสอบสวนเลยเถิดจนเสียชีวิต ศพของเขาถูกนำไปเผานั่งยาง หรือทำลายด้วยวิธีที่หาซากไม่เจอ จนกลายเป็นคดีบุคคลสูญหาย ผลจากเหตุการณ์นี้ ซาอุดิอาระเบียประกาศลดความสัมพันธ์กับไทยลงสู่ระดับต่ำสุดทันที ห้ามคนไทยเข้าประเทศ ส่งกลับแรงงานไทย และหยุดการให้วีซ่า สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจนับหมื่นล้านบาท
บทที่ ห้า การไล่ล่า สันติศรีธนขันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แรงกดดันจากรัฐบาลและสังคม บีบให้ตำรวจต้องหาบลูไดมอนด์มาคืนให้ได้ เป้าหมายทุกคนพุ่งไปที่นายสันติศรีธนขันธ์พ่อค้าเพชรที่รับซื้อของไปในตอนแรก เพราะตำรวจเชื่อว่าสันติยังกักของดีไว้ หรือรู้ว่าขายไปให้บิ๊กคนไหน พลตทชลอเกิดเทศ ซึ่งตกที่นั่งลำบาก ต้องการปิดคดีนี้เพื่อกู้หน้า หรือเพื่อปิดปาก จึงวางแผนปฏิบัติการที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ตำรวจไทย สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทีมปฏิบัติการของชลอทำการดักอุ้มนางดาราวดี ภรรยาของสันติ และดอชอเสรี ลูกชายวัย สิบสี่ ปี ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ทั้งสองถูกนำตัวไปกักขังไว้ที่รีสอร์ทขนาดย่อมในจังหวัดสระแก้ว การต่อรอง สันติได้รับโทรศัพท์ข่มขู่ให้เปิดเผยที่ซ่อนเพชรและจ่ายเงินค่าไถ่ สันติยอมทำทุกอย่าง แต่เขาอาจจะไม่มีเพชรบลูไดมอนด์ให้คืนแล้ว เพราะขายไปแล้วหรือให้ผู้ใหญ่ไปแล้ว จุดจบที่ถนนมิตรภาพ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อการกักขังยืดเยื้อและเกรงว่าความลับเรื่องการอุ้มจะรั่วไหล คำสั่งตายจึงถูกส่งลงมา ทีมสังหารลงมือทุบตีสองแม่ลูกด้วยของแข็งที่ศีรษะจนเสียชีวิต แล้วนำศพยัดใส่รถเบนซ์ของครอบครัว ขับไปจอดทิ้งไว้ที่โค้งหนึ่ง บนถนนมิตรภาพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จากนั้นรถบรรทุกสิบล้อที่ถูกจ้างวานไว้ ก็พุ่งเข้าชนรถเบนซ์อย่างจัง เพื่อจัดฉากให้ดูเหมือนอุบัติเหตุรถชน แต่ความจริงมีหนึ่งเดียว แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์และทีมสืบสวนนิติเวชพบพิรุธ สภาพศพกะโหลกแตกในลักษณะที่ไม่สอดคล้องกับการชน ไม่มีรอยเบรกของรถเบนซ์ พบร่องรอยการเสียชีวิตก่อนเกิดเหตุ บทที่ หก คำพิพากษาและอาถรรพ์ที่ยังคงอยู่ สองพ พันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน คดีพลิกจากอุบัติเหตุกลายเป็นฆาตกรรมอำพราง นำไปสู่การออกหมายจับพลตทชลอเกิดเทศและลูกน้องทั้งทีม ชลอจากนายพลผู้ยิ่งใหญ่ถูกถอดยศกลายเป็นนักโทษชายชลอ เขาต่อสู้คดียาวนานถึงศาลฎีกาจนกระทั่งถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ภายหลังได้รับการลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต และได้รับการพักโทษในวัยชราด้วยอาการป่วย ชะตากรรมของผู้เกี่ยวข้อง อาถรรพ์ทำงานหรือเปล่า เกรียงไกรเตชะโม่ง คนขโมย รอดคุกมาได้ แต่ชีวิตพังทลาย เงินที่ได้มามาลายสิ้น ต้องหนีไปบวชตลอดชีวิต เพราะเชื่อว่าเพชรตามจองล้างจองผลาญ สันติศรีธนขันธ์ คนรับซื้อ รวยล้นฝา แต่ต้องเสียลูกเมียไปอย่างไม่มีวันกลับ และต้องใช้ชีวิตอย่างตรอมใจ ชลอเกิดเทศ คนตามล่า สูญเสียยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียงวงศกุลป่นปี้ ต้องใช้ชีวิตในคุกกว่า ยี่สิบ ปี และเสียชีวิตลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัลรวยลี่ และนักฐานทูต เสียชีวิตโดยไม่รู้อิโนอิเน คุณหญิงปริศนาตามข่าวลือ ในวงสังคมไฮโซ มีการเล่าขานถึงภาพถ่ายในงานกาล่าดินเนอร์งานหนึ่ง ที่ภรรยานายพลท่านหนึ่ง สวมสร้อยเพชรที่มีจี้สีน้ำเงินเจิดจรัส แต่หลังจากภาพนั้นหลุดออกไปไม่นาน ครอบครัวของท่านก็ประสบเคราะห์กรรม สามีตกจากอำนาจ ท่านเองก็ล้มป่วยและมีอุบัติเหตุ จนเป็นที่ลือลือกันว่า ใครครอบครองบลูไดมอนด์มันผู้นั้นจะมีอันเป็นไป บทสรุปณปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กลับมาเป็นปกติ รัฐบาลไทยแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ในอดีต แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นปริศนาและไม่มีใครกล้าพูดถึงในที่สาธารณะคือ Blue Diamond อยู่ที่ไหน บ้างก็ว่ามันถูกตัดแบ่งเป็นเม็ดเล็กๆ กระจายไปทั่วโลก บ้างก็ว่ามันยังอยู่ในตู้เซฟลับของตระกูลผู้มีอิทธิพลในไทย ที่ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดออกมาดู แต่ที่แน่ๆ มันคืออัญมณีสีเลือดที่แลกมาด้วยชีวิตคนบริสุทธิ์ และเป็นตราบาปในหน้าประวัติศาสตร์ไทยที่ลบไม่ออกตลอดกาล